เรามาสรุปเนื้อหาคำสั่งในส่วนของ ชุด 3D นะครับ 2D เรา จบไปแล้วนะครับ ก็มาที่ 3D ในส่วนของ Setting ต่างๆ ก็ยังคง เหมือนกันนะครับ เราใช้ NC Setup Sheet ตัวเดียว ใน Post Processor ก็เป็น IJ เป็น R เป็น Linear หรือเราจะแก้ไขนิดหน่อยครับ จริงๆ Mitsu Fanuc ก็เหมือนกัน นะครับ ผมก็ใช้ Setting ตัวเดียวกัน ในส่วนของงานดีไซน์ก็มี ผมสร้างเป็นในรูปแบบของ Assembly นะครับ แยก คำสั่ง ชุดนี้ก็จะเป็น CAD for Cam นะครับ ใน part ที่ 1 CAD for Cam ใน part ที่ 2 อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ก็ผมจะเขียนเป็นในชุดคำสั่ง ในตัวโปรแกรมมันทั้งหมดนะครับ ก็สามารถแก้ไขได้หมด Assembly Main ก็เป็นตัวนี้นะครับ ก็สวิตช์เข้ามาในส่วน เราจริงๆคือเราต่อเนื่องมาจาก 2D นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Library Tool ต่างๆ เราก็สามารถที่จะ นำมาใช้ได้เลย ใช้ได้เลยยันถึง 5 แกนนะครับ ในเรื่องของ Library ในเรื่องของ Post Processor Processor มันจะแยกกันนะครับ ถ้า 2 3 ใช้ร่วมกัน ถ้า 4 ก็ต้องเป็นเฉพาะของมันไปนะครับ เป็น 5 ของมันไป หรือกรณีของ Turning นะครับ ก็เป็นพิเศษของแต่ละเครื่องไป โอเค ในนี้เป็น 3D Mill นะครับ เราเริ่มมาตั้งแต่ Rough นะครับ ในชุดของ Rough มี 2 ตัว มี Adaptive แล้วก็ เป็น Pocket Clearing นะครับ สมมุติว่าผมใช้ตัวนี้ มันมีหัวข้อก่อนหน้านะครับ มี หัวข้อก่อนหน้า ถ้าไล่ตั้งแต่แรกนะครับ ในชุดของ Rough นะครับ ในชุดของ Rough เราก็มาดูตรงนี้เป็น Pocket Rough นะครับ อันนี้เป็น Adaptive นะครับ ถ้ากรณีเราไม่โชว์ เราจะโชว์เป็นสต็อกนะครับ อันนี้คือสต็อกแรก ของตัวนี้เป็นสต็อกของ Pocket นะครับ Pocket Rough อันนี้เป็น Adaptive Clearance นะครับ ก็สต็อกยังไม่ได้หนีกันนะครับ ไม่ได้หนีกันเยอะครับ นะ โอเค อันนี้ผมใส่พารามิเตอร์เดียวกันนะครับ พารามิเตอร์ step ต่างๆเท่ากัน มันจริงๆมันก็คือไล่สต็อกลงมาแหละครับนี่ไล่สต็อกที่2นะครับในส่วนไหนที่ tool ใหญ่เข้าไม่ได้นะครับเราก็ต้องไล่ เป็น tool เล็กลดค่า tolerance อะไรต่างๆค่าเผื่อต่างๆลงมานะครับ ผมก็จะไล่กิน ตรงนี้ผมจะมาไล่ rough ในส่วนนี้ ก็ค่อยๆไล่สต็อกงานลงไปนะครับ ค่อยๆไล่ลงมา โอเคเดี๋ยวดูในส่วนอันนี้กด F8 ได้นะครับเราโชว์ไม่โชว์ ผมโชว์ลิงก์กับตัวนี้แล้วกันนะครับ เข้าใหญ่ไม่ได้ผมก็ลดเป็น re-rough ครั้งที่1ลงมานะครับ re-rough ครั้งที่2ผมอาจจะใช้เป็นถ้า re-rough ครั้งที่1นะครับมันจะมีในช่วงของสต็อกหน้าแฟตนะครับอันนี้ผมใช้เป็นหน้าบู มันจะเหลือสต็อกอยู่ตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะ ผมก็ละมากินเฉพาะ ตรงนี้ นะครับ ก็ ลดสต็อกหน้าแฟตตรงนี้ลง ในช่วงนี้ลง ถ้า step ต่อไปก็เป็น ตามพื้นที่นะครับพื้นที่ไหนที่มัน tool ใหญ่เข้าไม่ได้เรา ก็ยังเป็นในคำสั่งของ rough ตัวเดิมนะครับเราเปลี่ยนมีดเปลี่ยนพื้นที่กัดเปลี่ยนค่า tolerance ต่างๆก็ว่ากันนะครับ อันนี้ผมใช้คำสั่งของงาน finish นะครับเพื่อที่จะมาล้างผิวเที่ยว semi finish นะครับ ก่อนที่จะ finish คล้ายๆว่าล้างผิวเอาประมาณหยาบๆนิดนึงเป็นงาน rough อยู่นะครับ ผมกินทีละหนึ่งนะครับ step ต่างๆ ตรงไหนที่เรามองว่ามันเป็นในส่วนของ 2D เอามากัดได้นะครับ ถ้า 2D มากัดได้เราก็มอง คำสั่ง นะครับที่ผมต้องการที่จะกัดเป็น 2D การทำงานมันจะรวดเร็วกว่า ในบางลักษณะที่เป็น 3D เราก็เอาคำสั่งที่มาชดเชยที่เหมาะสมครับเอาง่ายๆดีกว่าเรามองลักษณะตำแหน่งงานช่วงงานเชฟงาน แล้วก็หาคำสั่งที่เหมาะสมมาลง นะครับ เสร็จผมก็ finish ครับ เป็น finish ถ้าเราดู G1 จริงๆก็คือตัวที่มันตัดชิ้นงานจริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้ ตรงไหนที่เราจะ ใส่องศาผมจะใส่องศารับกันประมาณ42 40 ถึง 45 นะครับ แล้วก็ประมาณ 42 ให้มันล้ำกันนิดหนึ่ง นะให้มัน overlap กันนะครับ ลักษณะที่เราจะเดินโมนเดินอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ได้สบายเลยนะครับ แล้วก็ใช้หน้าแฟตเข้ามาเดิน เก็บพื้น นะครับ จะไม่ได้ใช้บอลมาเดินหน้าเรียบนะครับ ต้องใช้หน้า flat step over สังเกตว่า step over นะครับ คนละเรื่องกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงไหนที่เป็นพื้นที่เรียบ ก็ใช้เป็นแฟต ผมใช้คำสั่งของแฟตนะครับ การทำงานมัน จะชัวร์กว่านะครับ เสร็จแล้วเราก็แบ่งพื้นที่ในการกินนะครับ อย่างนี้ผมก็กินเป็นช่วง พื้นที่กินแยกกินนะครับ ตรงไหนที่เราจะแยก ตรงไหนที่เราจะเดินรวมกัน ก็ดู เป็นการวาง process ของเราแหละครับ นี่ก็ finish ออกมา จะเป็นคำสั่งค่อยๆไล่เก็บงานทั้งหมด อันนี้ผมก็เลือกเป็นคำสั่งของ 2.5 นะครับ 2.5 ผมกำหนดให้เข้าออกนอกงาน พื้นที่ปลอดภัยได้แล้วก็วิ่งเข้านะครับ แล้วตรงนี้ผม เดินเป็น 3 เที่ยว นะครับ เที่ยวสุดท้ายผมลด feed มีเที่ยวคล้ายๆว่า feed เร็ว feed เร็ว เที่ยวสุดท้ายก็เป็น feed finish นะครับ เราสามารถ control ได้ นะครับ เราเรียนมาจาก 2.5 แกนแล้วนะครับ ก็คือ ตรงไหนที่มันประยุกต์ใช้ ในลักษณะ ที่เหมาะสมกับคำสั่งนะครับ เราหยิบมาใช้ ในส่วนของรีเก็บเฉพาะมุม นะครับ จริงๆก็ประมาณนี้ มีในส่วนในลักษณะ งานกลมที่เป็นความสูงต่ำที่ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ คล้ายๆจานนะครับ เป็นโดมขึ้นมา คำสั่งตัวนี้มันจะออกได้สวยกว่า นะครับ มันจะเป็น spiral มันจะไม่มี step over นะครับ มีแยกคำสั่งมา ลักษณะเดินเป็น between two curve เลือก curve ฝั่งนี้ ตามทิศทางมัน หรือลักษณะของ flow flow ก็จะใช้ในส่วนของ 4 แกนแล้วก็ 5 แกนเป็นส่วนใหญ่นะครับ ถ้าในส่วน 3 แกนผมยังไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็ถือว่าในคำสั่งที่เราเรียนตรงนี้ ถือว่าครบแล้วนะครับ ทีนี้เราลองดูผิวงานนะครับ ผมเลือกเฉพาะ สมมุติว่าเฉพาะตรงนี้ผมจะโพสใส่เครื่องทั้งหมด ผม simulation ดู ผมปิด toolpath นะครับ ผมจะเปิดในส่วนของสต็อก โอเค ค่า tolerance 0.15 แล้วกันนะครับ โดย standard ของมันอยู่ประมาณ 0.2 นะครับ มันก็จะเป็นช่วงสีครับ ถ้าสีลงมาที่ศูนย์แล้วนะครับ มันก็จะเป็นประมาณสีเขียว ถ้าสต็อกเหลือเยอะก็จะเป็นประมาณสีนี้ครับ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินม่วงๆนะครับ ผมลอง play ดูนะครับ ถ้ากรณีเราเช็คนะครับ ใน status ข้างล่างตรงเนี้ย ถ้ามันมี overcut หรือว่า holder ชนมีปัญหาตรงไหนมันจะเป็นสีแดงนะครับ ถ้าเราดูในเบื้องต้นตอนนี้ ไม่มีพื้นที่ไหนเป็นสีแดง ก็แสดงว่าปลอดภัย ทีนี้ถ้าเรา play นะครับ ให้เรา stop on collision ไว้ collision แปลว่าเช็คการชนนะครับ ถ้ามันชนตรงไหน overcut ตรงไหนมันจะหยุดครับ หรือโปรแกรมมีปัญหาตรงไหนมันจะหยุด หยุดนะที่มันมีปัญหา เราก็จะเข้าไปเช็คได้นะครับ เราเปิดไว้นะครับ แล้วก็จะโชว์สีแดงเป็นเส้นล่างเลยครับ ถ้าเราดูแบบนี้เส้นล่าง สถานะแถบล่างตรงนี้มันไม่มีก็น่าจะแสดงว่าไม่มีปัญหาใดๆ หรือเราปล่อย play ไว้ก่อนนะครับ tool change มาเป็นตัวนี้ มันจะเป็นแถบสถานะอยู่นะครับ ว่ามันถึงโปรแกรมไหนโปรแกรมไหน ถ้ามันวิ่งไปแล้วไม่มีสีแดงหรือไม่หยุดตรงไหนก็คือผ่านนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของค่า safety ในการเดินงานนะครับ ถ้าเราดูจริงๆมันก็ชัวร์ๆนะครับ ถ้าอย่างนี้สต็อกผมพร้อมที่จะ finish ได้แล้วนะครับ สีมันก็จะมาประมาณสีน้ำเงินหรือสีม่วงนะครับ แล้วก็สีเขียวมาคละกันนิดหนึ่งประมาณนี้ถือว่าโอเค มันจะได้ไม่ได้เป็นสีเดียวเลย 100% นะครับ แล้วก็จะมีมาประมาณนี้ ถ้ากรณีชิ้นงาน ผมลองปิดนะครับก็ให้เห็นสีของสต็อก หรือว่าเราจะเปิดก็ได้ครับ เปิดชิ้นงานมันจะเห็นเป็นช่วงเส้นมัน สต็อกเยอะ ก็คือพยายาม relief ออกในพื้นที่สีน้ำเงินเนี่ยออกให้หมดนะครับ หรือบางทีมันมีก็มีมาประมาณเนี้ยถือว่าได้นะครับเนี่ยประมาณเนี้ยถือว่าได้แล้ว มันจะไม่ได้เป็นสีเดียวแบบ 100% ถือว่ามันจะเป็นค่าหยาบๆอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าเรามองประมาณนี้ก็ถือว่าได้นะครับ โอเค ตอนนี้มาถึง Operation งาน Finish แล้วนะครับ Finish ในแนวตั้ง ถ้าเราเช็ค ซูมใหญ่นิดนึงนะครับ ถ้าซูมใหญ่นิดนึงนี่คือรอยบอลนะครับ รอยบอลที่เราเดิน ถ้าซูมใหญ่ก็แตกนะครับ เป็นงาน finish แล้วดูประมาณนี้ก็ถือว่าละเอียดนะครับ งานจริงมันก็จะเป็นคลื่นประมาณนี้แหละครับ อันนี้ผมซูมใหญ่ ถ้าเรา ซูมเล็กนิดนึงก็ถือว่าละเอียดละเอียดมากแล้วนะครับ มันจะไม่ได้ละเอียด 100% แบบดูแล้วเห็น 100% นะครับ มันก็จะมีประมาณนี้นะครับ Finish ในแนว horizontal ส่วนที่เหลือก็จะเหลือตรงนี้ผมจะรีเก็บ นะครับ รีเก็บของคำสั่งมันจะเรียกเป็น pencil นะครับ pencil ถ้าบางซอฟต์แวร์ pencil มันจะเป็นเส้นเดียว นะครับ แต่ตัวนี้ pencil มันสามารถที่จะ step ว่า step มันมี step over มันนะครับ ให้มัน step ออกไปเท่าไหร่ได้ด้วย บางคำสั่งมันจะมี pencil หรือเป็น clean อะไรสักอย่างหนึ่งก็เป็นแยกคำสั่งออกไปครับ นะฮะ อันนี้ผมมา finish เก็บ tool ผมมันเล็กครับ จริงๆตัวนี้ผม ก็เหลืออยู่นิดนึง จริงๆก็หมดแล้วครับ หมดมันเป็นวิว จริงๆงานตัวนี้มันต้องเป็น taper ผมไม่ได้สั่งเป็น taper ผมเขียนงานขึ้นมาตรงนะครับ ตัวนี้เป็นสีเขียวแล้วนะครับ ก็ถือว่าประมาณนี้ได้อยู่ครับ ได้อยู่ มันเป็นงานตรงนะครับ สต็อกออก นะครับ อันนี้ผมสร้างงานเป็น taper นะครับ อันนี้ผมสร้างงานเป็น 90 องศาขึ้นมาเลยนะครับ มันก็เลยจะเห็นเป็นวิวประมาณนี้ ตรงนี้ผมไม่รี ก็เห็นเป็นประมาณนี้ใช่ไหม ผมยังไม่ได้คำสั่งรีเก็บ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เก็บหมดนะครับ ก็ถือว่าเราเช็คจากชิ้นงานขอเน้นเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าตรงไหนที่มันมีสีประมาณนี้เราเช็คด้วยนะครับ เราเช็คด้วยว่ามีปัญหาตรงไหน ถ้าตรงนี้ถ้าเรามองก็คือว่า toolpath มันวิ่งมาถึงนี้ครับเนี่ยถึงเนี่ย ผมไม่ได้สร้าง surface ออกมา ถ้าจริงๆต้องสร้าง surface ออกมา คือถ้าใช้ดอกบอล บอลมันจะมาเดินสุดพอดี ซึ่งตรง tangent ของบอลมันมาสุดแค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหน้านี้ เราต้องยืด surface ออกมา อันนี้ผมไม่ได้สร้างนะครับ คือให้เห็นปัญหาตรงนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราเห็นเป็นประมาณ งาน simulation นะครับ อันนี้ก็ปิด นะครับ ก็ค่อยๆไล่เก็บไล่เช็คนะครับคำสั่งเราใช้ไม่กี่ตัวนะครับ ถ้า rough กับ re-rough ก็ใช้ตัวเดียวเลย หรือเป็น 2 ตัวเพราะว่ามันมี adaptive แล้วก็ pocket นะครับ โอเค ถ้าเราเช็คในส่วนของ library นะครับ ตอนนี้ไฟล์ที่เราเปิดอยู่ อันนี้ก็คือเป็น template นะครับ อันนี้เป็น template ในชุดนี้เป็นตัวที่เราโหลดมาใช้งาน ตอนนี้ผมเปิดไฟล์นี้อยู่ ที่เราใช้งานอยู่ เราต้องการที่จะ renumber ใหม่ไหมนะครับ หรือว่าเราใส่ที่ magazine ของ tool ของเราตามตำแหน่งแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเราสามารถที่จะออก NC Setup Sheet ได้เลยนะครับ สมมุติว่าผมออกมาถึงนี้นะครับ ก็ลองออก Excel ไปนะครับ ประมาณหนึ่ง มันก็เรียง number ตรงนี้ชื่อโปรแกรม ชื่อโปรแกรมก็เป็นชื่อที่เราตั้งตรงนี้นะครับเราจะบอกในเรื่องของ stock XY stock Z เท่าไหร่ เราเช็คสามารถเช็คความถูกต้องก่อนที่จะลงลายผลิตได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่า tolerance งาน rough งาน finish เราใส่เท่าไหร่ครับ งาน finish ผมใส่เท่าไหร่ ถือว่าเราตรวจทานจากเอกสารตรงนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ step Z เท่าไหร่ กินครั้งละเท่าไหร่ step XY กินครั้งละเท่าไหร่ ใช้ tool อะไร magazine tool เท่าไหร่ spindle feed เปิดน้ำเปิดลมนะครับ เวลารวมเท่าไหร่ มันจะมีในเรื่องของ tool tool เราใช้กี่ตัวนะครับ มันก็จะโชว์ออกมาให้เราแบบนี้ จับยาวเท่าไหร่จะเป็นบรรทัดนี้นะครับ จับยาวเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เป็น overview ถ้าเราจะดูก็มี Machine Time รวมเท่าไหร่ ผมไม่ได้เอาขึ้นมาครับ ถ้าเราแก้ไขแล้วก็เอาค่าของ Machine Time เนี่ย อาจจะมาเป็นค่ารวมอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อที่เราจะดูในหน้าของ Operation หน้าเดียวเลยอย่างนี้นะครับ เราก็แค่เรียงพารามิเตอร์ให้มันแค่นั้นเองนะครับ โอเค นี่คือ NC Setup นอกนั้นโพสเราก็สามารถออกโพสได้เลยนะครับ เราจะออกโพสตัวไหน ตัว rough ลองเช็คจากโปรแกรมอย่างนี้ ผมลอง test Simco ดูอย่างนี้ครับ ก็เป็น rough ไป แล้วก็ไล่โพสออกมา เราจะโพสเป็น สมมติว่าเรามีโพสเป็นมิตซูเป็น FANUC เป็นอะไร เราสามารถที่จะ setup ล่วงหน้าตรงนี้ได้เลย ด้วยคำสั่งของ create NC program หรือถ้าเราจะโพสแบบรุ่นเก่านะครับ โพสแบบ manual เลยครับ โดยที่เราไม่ตั้งค่าเราก็เลือกสักตัวหนึ่ง เราก็มาโพส นะครับ โพสแล้วก็มาเลือกว่าเราจะเอาโพสในตัว Standard โปรแกรมมันที่มีเป็นตัวอย่าง แน่นอนว่าเราต้องแก้ให้มันตรงกับเครื่องของเรานะครับ มันจะเป็นในส่วนของ personal post ก็จะโชว์ถ้าโพสที่เราจะใช้งาน นะครับ ตรงนี้ถ้าใครยังไม่ตั้งมันจะไม่โชว์นะครับ มันจะโชว์เป็นในรูปแบบของ NC โปรแกรม ลองเข้ามาตั้งค่า มันจะเป็นการโพสต์แบบ ตัวนี้นะครับ เป็น Legacy นะครับ ประมาณรุ่นเก่า ถ้ารุ่นใหม่ก็เป็นประมาณนี้ เหมือนกับของ Power Mill ครับ คล้ายๆกันนะครับ เราสามารถมา setup ไว้ล่วงหน้า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Post Processor ตัวไหน ชื่ออะไรหน่วยอะไรต่างๆนะครับ ส่วนที่เราจะโพสเราก็มาเลือกโพสตัวไหนตัวไหนออกไป นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ ถ้าในส่วนของ 3D นะครับ ในส่วนของ 3 แกน ผมจะไม่ใช้ในส่วนของ Machine นะครับ ถ้า Machine ผมจะใช้ก็คือผมจะใช้ตั้งแต่ 4 แกนถึงไป 5 แกนนะครับ ถ้าตัวนี้ถ้าเรา Simulation หรือเราจะเช็คระยะ tool มันปลอดภัย ในส่วนของ Holder ครับ แค่ Holder ก็จบแล้วครับ เพราะฉะนั้นเรา ไม่จำเป็นต้องใช้ Machine ครับ ผมไม่ได้ใช้ Machine มันปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับ แต่ถ้าเป็น 5 แกนบางทีโต๊ะมันเอียงหัวมันเอียงมันหมุนไป เราอาจจะได้เช็คนะครับ เช็คความถูกต้องให้มันนะครับ สมมุติว่ามันชนไม่ชนยังไงเราสามารถที่จะเช็ค จาก holder ส่วนที่มันชนคือ holder นะครับ ไม่ใช่ machine ผมก็ถ้า 2 แกน 3 แกนผมจะไม่ใช้นะครับ ถ้าเป็น 4 แกนได้ใช้ machine ก็จะเป็นการ สร้าง Machine Builder ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ 4 แกนและก็ 5 แกนนะครับ จะได้ใช้กัน ในส่วนของ machine จะเป็นตัวนี้นะครับ ในโพสเราก็เรียนตั้งแต่ 2D แล้วครับ ทุกอย่างในการตั้งค่าจะอยู่ที่ 2D ทั้งหมดนะครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นนะครับ จุดเริ่มต้น 100% เลย ทุกจุดทุกอย่างเราจะ create กันขึ้นมา เริ่มต้นกันจริงๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหมือนหนังภาคต่อมานะครับ ต่อจากการ setting ทั้งหมดมา ค่อยๆเริ่มเรียนมาเป็น 3 แกน 4 แกน 5 แกนมานะครับ ในส่วนของงานเจาะก็เป็นในชุดของ 2D ไปนะครับ